やれやれ。
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสุ่มตู้ gacha UL Vegeta มานะครับผม ตอนที่พี่เขามารอบแรกผมมาเปิดไม่ทันนะครับ ผมก็เลยมาเก็บตกดีกว่าไม่รู้ว่าครั้งนี้ rerun มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับผม แต่พอไปเจอใน พี วี พี แล้วเฮียแกโกงมากๆเลยนะครับ ก็เลยต้องจัดสักหนึ่ง ไอ ดี นะ ไม่รู้ว่าเฮียแกจะมาอยู่กับผมไหม ถ้าไม่ได้ก็คงต้องรีหาแหละครับ เปิดมาเจอท้องฟ้าสีเขียวแบบนี้ก็หมดหวังสิครับ ถึงแม้ว่าจะแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เฮ้ย เกงกิ แอนิเมชันนี้เป็นแอนิเมชันที่ผมไม่ค่อยถูกโฉลกจริงๆนะครับ ผมไม่ค่อยได้จากแอนิเมชันเกงกิเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ได้ตัว UL หรือว่าตัวหน้าตู้จากแอนิเมชันเกงกิพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เอาตรงๆนะ multi นี้นะ ได้ แอล เอฟ ก็หรูแล้วครับ อย่าหวังถึง UL เลยนะครับแอนิเมชันแบบนี้คิดว่าไม่น่าลุ้นเลยนะ เนี่ยดูสิครับ ยังไม่มีอะไรโผล่เข้ามาเลยนะเนี่ย ผมว่ายังเก่งก็ Sparking แหละเพื่อนๆ โอ้โห โอเมก้าเชนลอนนะครับ Sparking เกลือ multi แรกผ่านไป เฮ้ย จะมีบ้างไหมที่แบบว่า ไอ ดี ที่เราไม่ค่อยได้เปิดมาถึงปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยเนี่ยครับ multi ที่สอง UL คูณสองที่ไม่มีอยู่จริง เฮ้ย นอกโลก แต่ที่เก่งกว่านั้นก็คือเถาไปไปแกล้ำมากนะครับ สามารถบินมานอกโลกได้ด้วย multi นี้ก็ดีกว่า multi แรกนะครับ พอมีลุ้นบ้าง ฮ่าจบแล้วครับ ฟรีเซอร์เหนื่อยง่ายแบบนี้ อย่าหวังว่าจะได้ตัวดี ได้ Sparking เยอะแน่นอน หรือไม่ก็ถ้าเกิดปราณีก็คงจะ แอล เอฟ สักหนึ่งตัวแล้วกันนะ หวัง UL ยากครับ แอนิเมชันแบบนี้ เนี่ยดูดิครับ มากันรัวๆเลยครับ แอล เอฟ ยังไม่โผล่ เรียบร้อยครับ Sparking มาหนึ่ง เรียบร้อยครับ Sparking ได้สองนะครับผม อย่างที่บอกแหละครับ แอนิเมชันไม่น่าลุ้น UL หรือ แอล เอฟ เลยนะ ฮ่าเศร้าครับ ไปต่อกันที่ multi ที่สามของ ไอ ดี นี้ดีกว่า ไอ ดี นี้น่าจะได้สักหนึ่ง rotation นะครับ เรียบร้อยหนักกว่าทุก multi นะครับ เปิดไปปุ๊บก็เพลียเหลือเกินเพลียใจมากนะ ไม่เหมือนดงคังนะครับ ดงคังยังมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่าเลยนะ เพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหมครับว่าดงคังเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นกว่าเยอะเลยนะ
本気でぶつ
เนี่ยดูดิครับ multi นี้นะ อย่าว่าแต่ ยู แอล แอล เอฟ เลยครับ Sparking มากี่ตัวเถอะ
おめえはお私は
ลึกเกินไปแล้วครับ มาหนึ่ง น่าจะมาไม่เยอะนะครับ น่าจะมาแค่หนึ่งแหละ
負けないぞ。
อืม มาถึงสองเลยนะครับเนี่ย เกินคาดแฮะ ตอนที่ผมเล่นดงคังแบทเทิลแล้วก็เปิด gacha เกมดงคังนะครับ เพื่อนๆผมรู้สึกผ่อนคลายยังบอกไม่ถูกนะ ไม่เหมือนกับ Dragon Ball Legends นะ เปิดทีไรเครียดทุกที
オラが相手だ。
อือหือ ท้องฟ้าสีฟ้ากับยานจาโคแบบนี้ก็มีหวังครับ มาลุ้นกันว่าโบลี่จะโผล่ไหม เฮ้ย แพ้ด้วยแบบนี้ มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆครับ ใครจะมาช่วยหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ท่านวิส มีลุ้นครับ มีลุ้น มีลุ้น
オラの全力だ。
มาต่ออีกรอบ แปลงเป็นบูด้วย เฮ้ย มีลุ้นครับเพื่อนๆ มัลตินี้ หรือว่า ไอ ดี นี้ผมจะได้มาแล้วก็จบคลิปเลยไหม เรียบร้อยครับ แอล เอฟ โอ้โห ผมพูดตรงๆนะ เบจิต้าคนนี้ผมได้มาทุก ไอ ดี แล้วก็ได้มาบ่อยมากเลยนะครับ แอล เอฟ ตัวเนี้ย เพื่อนๆคนไหนที่ได้ แอล เอฟ ตัวนี้บ่อยๆอ่ะ พิมพ์คอมเมนต์บอกให้ผมชื่นใจหน่อยแล้วกันนะว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่ได้นะ เจอบ่อยมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเปิดตู้ แอล เอฟ หรือว่าเปิดตู้อะไรก็ตามทีเนี่ย ท่าทางจะดวงสมพงษ์กับผม ไอ ดี แรกจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองกันดีกว่าครับ นี่ครับมา ไอ ดี ที่สองนะครับ มาดูกันต่อว่า ไอ ดี นี้ผมจะได้มา หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับ เฮียแกไม่ยอมมาใน ไอ ดี แรกนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราต้องตามหาเฮียแกให้ได้ครับ โหลดนานจัง
オラが相手だ。
โอ้โห เหมือน ไอ ดี แรกเป๊ะเลยนะครับ มัลติแรกของ ไอ ดี นี้ ท้องฟ้าสีเขียวประเดิมมาเลยครับ มีหวังต้องหาไอดีที่สามแล้วมั้งครับเนี่ย แพ้อีกต่างหาก ไม่มีใครมาช่วยนะครับ รอบนี้รอบที่แล้วยังมีท่านวิสมานะ ท่านวิสบอกว่ามาก็เปล่าประโยชน์ ไม่มาแล้วคิวไม่ว่าง มัลตินี้ไม่น่าลุ้นนะครับ น่าจะไม่ได้ แอล เอฟ ด้วยมั้ง อย่างเก่งก็สปาร์กิ้งแหละ หรือเปล่า ยังไม่โผล่มาเลยใช่ไหมเนี่ย จากการที่ผมดูมา
私のもう一つ。
โอเคมาแล้วครับ สปาร์กิ้งหนึ่งกับ หนึ่งพัน เพชร อื้อหือ ของเขาดีจริงๆ มาต่อกันนะครับ rate UL คูณสองที่นะครับ หวังได้น้อยกว่า rate ปกติครับ สำหรับผมผมถือว่าไม่ค่อยได้นะ rate UL คูณสองผมจะไปได้ multi ฟรีซะส่วนใหญ่อะ ไม่รู้ว่าแอนิเมชันใหม่จะมาตอนครบรอบเหมือนดงคังหรือเปล่านะ ผมดูดงคัง battle ตอนได้แอนิเมชันใหม่นี่ว้าวมากเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เล่น Dragon Ball Legends มาอย่างยาวนาน ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าช่วงเวลาครบรอบเนี่ย เขาจะมีแอนิเมชันใหม่มาหรือเปล่านะ ถ้าทำแบบดงคังได้นี่จะเจ๋งมากๆ จะสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ
おめえをぶっ
อือหือ ท้องฟ้าสีฟ้า โอ้โห จบ เบจิต้าบูมาตั้งแต่ต้นครับ อย่างมากก็ แอล เอฟ คือถ้าเกิดเบจิต้าบูมาตอนช่วยแล้วโกคูกลายร่างเป็นบูนะครับ ก็อาจจะมีหวังได้นะ เรียบร้อยครับ มาคนแรกเลยนะ มันไม่รู้ว่าจะเหมือนกับดราก้อนบอลดงคังหรือเปล่านะ ที่แบบว่าพอเราได้ตัว แอล อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ ในตอนต้นเนี่ย เราก็ยังมีโอกาสได้ตัวหน้าตู้นะ ซึ่งผมก็เคยเจอแหละ แต่น้อยมากๆที่ผมจะได้ มัลตินี้นะครับ แอล เอฟ ชัวร์ๆไม่น่าจะมีอะไรพิเศษไปมากกว่านี้แล้วแหละ แอล เอฟ หนึ่ง Sparking หนึ่ง ก็ยังดีครับ ก็ยังดีกว่าได้ Sparking อย่างเดียวแหละไป ต่อกันที่มัลติฟรี
オラが相手だ。
โอ้โห ท้องฟ้าแบบนี้นะครับ ดราก้อนบอลแตกกระจาย รู้สึกว่ามัลตินี้นะครับ ก็ไม่น่าหวังอะไรมากหรอก ถึงแม้ว่าจะอยู่นอกโลกก็ตามที ไอ ดี นี้เหมือนจะได้แอนิเมชันน่าลุ้นกว่า ไอ ดี แรกนะครับ หรือว่าท่านเบจะมาใน ไอ ดี นี้นะ ดูแล้วมันมีโอกาสลุ้นกว่า ไอ ดี แรกนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเปิดมาสามมัลติเนี่ย แต่นะ เราก็คาดหวังอะไรกับ ยู แอล ไม่ได้ครับ ถ้าจะมานี่คือแบบบางคนนะครับ ดวงดีมากๆ multi แรกก็มาบางคนเกลือมากๆ หลายหมื่นก็ไม่ออกนะครับ ตอนที่ผมหยิบ ไอ ดี นี้มาเปิดเนี่ย ผมก็รู้สึกแบบ อืม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมเห็นว่ามีเพชรเยอะก็เลยน่าจะหลาย multi หน่อยอะ มีโอกาสลุ้นแหละ ไปต่อกันที่ rotation ที่สองนะครับผม
オラが相手だ。
มาอีกแล้วเหรอ ดราก้อนบอลแตกกระจายมาบ่อยเหลือเกิน มาลุ้นกันว่าจะพูลุงไหมเรียบร้อยครับ พูปกติ เออ multi นี้ก็เกลือครับผม อย่างที่บอกแหละครับว่าโอกาสลุ้นยากกดข้ามเลยดีไหมครับเนี่ย ข้ามเลยแล้วกันนะ ผมคิดว่าไม่ได้หรอก เอานะ ขำๆครับเพื่อนๆ ไอ ดี นี้นะครับ ถือว่าเรามาเปิดอุ่นเครื่องกันนิดนึง มา ยู แอล คูณสอง เผื่อมีดีนะครับ multi นี้นะ เพราะว่าที่ผ่านมารู้สึกแอนิเมชันน่าลุ้นกว่า ไอ ดี แรกเยอะ
やるしかねえか。
โอ้โห หนักสุดเลยครับ ทุก multi ที่เคยเจอมาในการเปิดเบมานะ ยานมาแค่ลำเดียวถามจริง นี่เหรอคือ rate ยู แอล คูณสอง เรียบร้อย เกลืออีกหนึ่งเผลอๆนะครับ ไม่ได้ แอล เอฟ ด้วยนะครับ กดข้ามเลยแล้วกัน เสียเวลาเพื่อนๆนะครับ โอ้โห ผิดหวังกับแอนิเมชันของ ยู แอล คูณสองมากเลยนะครับเนี่ย ไป ลุยกันต่อ multi ที่สามครับ
オラが相手だ。
โอ้โห ยานจาโคกับบู แต่ปกติแล้วครับ เพราะว่าฟรีเซอร์เป็น Golden Freezer นะครับ ถ้า Golden Freezer มาแล้วเป็นบูนี่ก็ถือว่าเป็นแอนิเมชันแบบปกติเนาะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นฟรีเซอร์ปกติเนี่ย แล้วมีบูมาเนี่ย แล้วถ้าแพ้เนี่ยนะ แล้วเบจิต้าบูมาช่วยนะครับ หน้าตู้นะ ที่ผมเคยได้นะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดก็ขออภัยเพื่อนๆแก้ไขให้ผมในคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าจากที่ผมเล่นมาเนี่ย ถ้าบูของโกคูแล้วเบจิต้าบูมาช่วยเนี่ย แน่นอนครับหน้าตู้แน่ๆ
超エリートサイヤ
แต่ multi นี้เนี่ยผมว่ายังเก่งก็น่าจะ แอล เอฟ นะ
持ってくるよ。
โอ้โห sparking มารัวๆเลยครับ เรียบร้อยครับ ไม่มี แอล เอฟ มาเลยเหรอเนี่ย ถามจริง ตอนนี้ตัว ยู แอล ที่ผมรอก็คือ เอ็ม ยู ไอ นะ โอ้โห รอนานมากครับ เกมดองนานมาก แต่ได้ข่าวมาอันนี้ไม่ confirm ว่าจริงนะครับ ได้ข่าวมาว่าครบรอบนี้อาจจะมาเพื่อนๆคนไหนที่รู้ข่าวเกี่ยวกับ เอ็ม ยู ไอ ยู แอล ก็แจ้งกับผมได้หรือว่าเพื่อนๆในคลิปได้นะครับ multi นี้ เหมือนเดิม นะครับ เกลือ ไม่ได้ลุ้นเอาซะเลย เรียบร้อยนะครับ ฟรีเซอร์แพ้อีกต่างหาก จบแล้ว ไอ ดี นี้ multi นี้ ข้ามเลยแล้วกันครับ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆกับผม ไป เราไปจบกันให้รู้เรื่องรู้ราวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ multi ต่อไปไป rotation ที่สามแล้วนะ เหลือแค่ หกพัน เพชรนะครับ
おめえはオラに勝てねえ。
อือหือยานมาห้าท้องฟ้าสีเขียวตอนนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ในการที่จะต้อง รี ไอ ดี ก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้
くぞ。
น่าจะต้องเตรียมหา ไอ ดี ใหม่หรือไม่ก็ต้อง รี ไอ ดี แล้วล่ะ เพราะตอนนี้ผมยังไม่เคยมีเบจิต้า ยู แอล คนนี้ในแต่ละ ไอ ดี ของผมเลยนะ ผมต้องหาติด ไอ ดี บ้างอะครับ ข้ามเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไม่มีให้ลุ้นนะครับ multi นี้ ไปกูฮัง เซล โอเค นะครับ ไปกูฮังกับเซลเรายังไม่มีหรอครับใน ไอ ดี นี้ ไป เลท ยู แอล ที่สิ้นหวัง
おめえはオラに勝
โอเค ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็มียานจาโคมานะ ถึงแม้ว่าท้องฟ้าสีเขียวก็เถอะ
オラの全力。
ฟูธรรมดา โอเค ฟรีเซอร์เหนื่อยง่าย เป็นปกติของเฮียแกละครับ ไม่ค่อยได้ฝึก แพ้เยอะเหลือเกินนะ ทำเอาผมเครียดไปด้วยเลยนะ ตอนเฮียแกแพ้เนี่ย ฟรีเซอร์ครับ เฮ้ย มาเฉย แอล เอฟ มาหนึ่ง ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ แอล เอฟ เลยนะครับ แอนิเมชันแบบนี้ sparking ก็หรูแล้วนะ เออ ก็ยังดีครับ เป็นตัว แอล เอฟ ที่ผมชอบ ถึงแม้ว่าหลายคนก็บอกว่าไม่ไหวแล้วก็ตามทีเถอะนะ ไปะต่อกันให้มันจบเรื่องจบราวกันดีกว่า เหลือไป สามพัน เพชรจะได้ไหม ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ในการ รี ไอ ดี ขึ้นมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคน เรียบร้อยอีกหนึ่ง ฮ่า
オラの全
เฮ้ย แปลงเป็นบูครับ
オラの勝ちだ。
เสียดายชนะแพ้หน่อยก็ดีนะครับ ถ้าแพ้นี่เบจิต้าบูมานี่จบเลยนะ เฮ้ย
使わせてもらうぞ貴様を。
อะไรเนี่ย อยู่ๆก็มา
ついでに秘めているパワーを限界を超えて引き出してあげよう。
俺と勝負しろ。これ以上死体に山を増やしたくなかったらな。
เรียบร้อยแล้วครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยใน ไอ ดี นี้นะ เอาตรงๆเมื่อกี้ผมไม่ได้คาดหวังเลยนะครับ จากแอนิเมชันที่เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่เนาะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเออเนี่ยนะ แอล เอฟ มาก็ดีแล้วแหละ อือหือ โอเคเลยครับ ตอนนี้จากเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องรี ไอ ดี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือศูนย์แล้วนะครับ งงไหมล่ะครับเพื่อนๆ แอนิเมชันแบบนี้อยู่ๆก็มาเฉย เห็นไหมครับเพื่อนๆผมบอกแล้วว่าผมมีโอกาสได้ตัว ยู แอล ใน multi ธรรมดามากกว่า rate ยู แอล คูณสองอีกนะปะไหนๆเราก็เหลือฟรีนะครับ ไปต่อกันที่ multi ฟรีเพื่อเราจะได้มาอีกหนึ่ง
おめえをぶっ倒す。
multi นี้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องหวังอะไรก็ได้ เพราะเราได้มาแล้ว เบจิต้าบูมาช่วยยังไม่ได้นะครับซูเปอร์ไซย่าเบจิต้ามาจะได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ ไม่ได้ถามเพื่อนๆนะครับ ตอบเองเลยแล้วกันว่าไม่ได้ ถ้าได้นี่ก็คือปาฏิหาริย์มากนะครับ สอง multi ติดที่ได้ ยู แอล นะ
少しは。
แอล เอฟ มาก็ดี แต่คงเป็น Sparking แหละเพื่อนๆ
任せても。
ดูจากทรงนี้แล้ว Sparking รัวๆ อือหือ ที่รัวคือ อี เอ็กซ์ นะครับ Sparking มาแค่หนึ่ง แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ไหนๆเราก็ได้มาแล้วนะ multi ฟรีจะเกลือก็ไม่เป็นไรครับผม เรียบร้อยครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับว่า สอง ไอ ดี ของผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับ ได้เบจิต้ามา ยู แอล มาไว้ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่จะเปิดเบจิต้ามา ยู แอล ก็ขอให้เปิดได้ไวๆไม่เกลือนะ ช่วยสนับสนุนช่องของผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม